สวัสดีทักทายเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผม มา เก็บรายละเอียดงานนะครับ พร้อมกับเติมพื้นหลัง ภาพที่กำลังเขียนอยู่นะครับ ก็เลยถือโอกาสถ่ายวิดีโอเก็บขั้นตอนเอาไว้เผื่อจะเป็นแนวทางเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ชื่นชอบการวาดภาพเอาไป ดูเป็นแนวทางแล้วก็เอาไปปรับประยุกต์ใช้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมลงสีที่ตัวต้นแบบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้จะเติมพื้นหลัง ให้ดูคล้ายกับ ภาพถ่ายนะครับ อาจจะมีลดทอนรายละเอียดบ้างในบางช่วงที่ เราดูแล้วมันไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่เราก็จะลบออกให้มันดูเบลอๆนะครับ ให้ ภาพจะเป็นลักษณะ ดูมีชัดตื้นชัดลึกดูเบลอๆนะครับ ข้างหลัง ก็ใช้วิธีเดิมครับ สีอะคริลิกวาดให้เหมือนกับสีน้ำแล้วก็ใช้สีไม้ผสมกันนะครับ วันนี้อาจจะมาดึกสักนิดนึงนะครับ ส่วน เพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ได้รับชมก็สามารถมาชมย้อนหลังได้นะครับ หรือเพื่อนๆที่ ติดตามทาง YouTube ก็สามารถเข้ามา สอบถามรายละเอียด เพิ่มเติมได้ในทางแฟนเพจ Facebook นะครับ โอเคครับ ใน ขั้นแรกผมก็จะทำพวกเส้นผมก่อน เก็บเสื้อผ้าอะไรนิดๆหน่อยๆก็จะเติมพื้นหลังนะครับ ผมเอา สีเทา ใช้สีเทานะครับ สีไม้นะครับ สีเทา ที่เห็นนี่เป็นสีอะคริลิกนะครับ ทาไปแล้ว ก็จะมาเน้นแสงของเส้นผมนิดหน่อย เผื่อท่านใดเพิ่งเข้ามาชมนะครับ อันนี้ผมเก็บรายละเอียดแล้วก็จะเติมพื้นหลังนะครับ ให้เหมือนกับภาพนี้ แต่อาจจะมีลดทอนรายละเอียดบ้าง ถ้าส่วนตรงไหน ของภาพถ่ายที่ไม่ค่อยน่าสนใจแล้วก็จะ ปรับแต่งเนาะให้มันดูสวยงามขึ้นนะครับ เอาสีเทา เกลี่ยสกิดแสงนิดหน่อย ก็เอาสี น้ำตาลนะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามมีสีไม้ไว้เยอะๆนะครับ ให้มันเป็นแบบชนิดหลายๆสี จะได้มีส่วนในเรื่องของน้ำหนักสีนะครับ เวลาเรามาเขียนมันก็จะง่าย บางช่วงก็จะเบลอร์แล้วก็เกลี่ยนะ ระบายระบายไป ตรงไหนเป็นเส้นก็ขีดครับ ขีด วิดีโออาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะ ผมถ่ายด้วย โทรศัพท์มือถือครับมัน คุณภาพในการรับแสงในช่วงเวลากลางคืนอาจจะลดทอนลงหน่อย ถ้ายังไงเพื่อนๆก็พยายามฟังเสียง ประกอบก็ได้ครับ จำเอาลักษณะว่าทำยังไง ก็ประมาณนี้พยายามเช็คกับแบบ อาจจะสดกว่า ต้นแบบนิดหน่อยก็ได้นะครับเป็นผลงานของเราอยู่ที่ เราเห็นสมควรว่ามันสวยงามแล้วก็ สามารถจบงานในลักษณะแบบนั้นได้ ก็ ตรงไหนสว่างมากก็เอาสีขาวมาช่วย ถ้าทู่ไปก็เราให้แหลมนะครับส่วนไหนที่ลงซอกเล็กๆก็ เราดินสอให้แหลมๆโอเค ทีนี้พวกนี้ผมก็จะเอาสีขาว สีอะคริลิกนะครับมาสะกิด สะกิดสะกิดให้มันดูแววๆขึ้น แต่ตัวนี้จะปล่อยก่อนนะครับ ก็จะทำพื้นหลังก่อน โอเคพื้นหลังก็จะเลียนแบบ รูปนะฮะ ให้ดูเบลอๆเหมือนเขา ผมจะใช้สีอะคริลิก วาดเหมือนสีน้ำทารองไปก่อนนะครับแล้วก็จะเอาสีไม้ช่วยเกลี่ยนะครับ เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆค่อยๆติดตามชมไปเรื่อยๆนะครับ ดูเป็นแนวทาง เอาไปปรับใช้กับงานของเพื่อนๆเองนะครับ เอาแถวแถวนี้ก่อนนะครับเราก็ดูว่า สีที่เบลอนั้นมีสีอะไรบ้างนะครับมองปุ๊บปาดตาเดียวให้เห็นว่ามันเป็นสีอะไร ทีนี้เราก็ดูต่อว่า เป็นสมมติว่าตรงนี้เป็นออกส้มๆเนี่ย ส้มนั้นมันเป็นสดใสแค่ไหน หรือว่ามันมีการเบรกสีเบรกด้วยสีอะไร สีขาวหรือสีเทาหรือสีดำอย่างเงี้ยนะหรือแม้แต่สีคู่ตรงข้ามประมาณนั้นนะครับ คือสีที่เราวาดรูปเราเห็นเป็นสีเนี่ยเราจะไม่ได้หยิบเอามาใช้ตรงๆนะครับเพื่อนๆดูปุ๊บ เห็นแวบอ๋อออกส้มๆใช่ไหม ส้มแล้วผสมกับเทาใช่ไหมจะเป็นลักษณะประมาณนี้อย่างเงี้ยนะนี่คือการดูน้ำหนักของสีนะครับดูว่าเขาเบรกสียังไง ยังไงค่อยๆติดตามไปครับผมจะ แนะให้แล้วก็เอาไป ประยุกต์ใช้กับงานของเพื่อนๆเองเอาไปใช้ได้กับสีอื่นๆก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นสีอะคริลิกเหมือนกับผมนะครับ มันขอให้เป็นภาพระบายสีเหมือนกันก็ใช้ได้นะครับ ตอนนี้ผมเอา สีส้มนะครับมาละลายน้ำพอผมจะวาดให้เป็นคราบๆเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับผมจะ ดูว่ามันอยู่ประมาณไหนของแบบ ก็ระบายนะครับ ตอนนี้กระดาษแห้งอยู่นะครับก็จะเป็นเปียกบนแห้ง พู่กันเปียกนะครับจุ่มสีเปียกๆมาระบายบนกระดาษที่แห้งอยู่นะครับ อย่างนี้ มันจะตรงนี้แล้วก็มานี่นะครับ แล้วทีนี้ในซอกๆเนี่ย มันจะตุ่นๆหรือจะหม่นๆนั่นเองนะครับ ผมก็มีสีเทานะครับ ผมมีสีเทาอันนี้เป็นสีเทานะครับสี มันอาจจะเพี้ยนๆนิดหนึ่ง นะสีเทานะครับเดี๋ยวจะแต้มไว้เนี่ย สีเทานะครับผมเอาไปผสมกับสี เนี้ยสีส้มที่ระบายไปเมื่อสักครู่นะครับมันอาจจะอ่อนๆนิดนึงนะครับ อาจจะมองไม่เห็นเท่าไหร่อ่ะ เราก็ ผสมกันขึ้นมา ถ้าจะให้ดีนะครับ ให้เราหากระดาษชนิดเดียวกันอันนี้100 ปอนด์นะครับ เพื่อนๆก็เอา100 ปอนด์ตัวเดียวกันเนี่ยนะครับอีกแผ่นหนึ่งเอามาไว้สำหรับระบายเทส อย่างนี้นะเนี่ย เห็นไหมครับผมเอาสีส้มไปผสมกับสีเทามันก็จะหม่นลงนะ เราก็จะมาระบายขอบๆใกล้ๆกับช่วงลายตรงนี้นะ ตอนนี้ผมลองพื้นไปแล้วนิดหนึ่งนะครับทีนี้เราก็มาเก็บเพิ่มเนี่ย เก็บ ด้วยความที่สีมันเป็นน้ำมันก็จะสามารถลูบหรือ เกลี่ยไปนะครับให้มัน ซอฟไปหาอีกด้านหนึ่งได้นะครับ ดูดีๆนะครับบางช่วงมีสีน้ำเงินมาปนๆด้วยนะ ผมจะอธิบายให้เหมือนกับว่าเพื่อนๆวาดรูปเดียวกันกับผมนะครับเพื่อให้เห็นต้นแบบแล้วก็ เข้าใจเวลาเขียนงานจริงนะครับเพราะงั้น เราดูน้ำหนักสีให้ออกนะครับ อย่างนี้นะมันจะเป็นคราบอยู่เพื่อนๆก็ เอาพู่กันด้ามเดียวกันเนี่ยไปจุ่มล้างน้ำก่อน นะครับเพื่อจะให้ มันสะอาดนะครับแล้วก็รีบเอามาลูบ ลูบออกมา เห็นไหมครับมันจะค่อยๆกลืนกันมา ทีนี้ข้างล่าง จะออกน้ำเงินหน่อยๆเราก็เอาน้ำเงินนะครับไปผสมเทา เนี่ยครับสีขาวสีเทาสีดำเพื่อนๆก็ มีติดเก็บไว้เนาะ ในชุดสีนะครับ เอาไปผสม มันก็จะตุ่นๆนะครับเนี่ยนี่น้ำเงินผสมเทาแล้วนะครับจะเป็นหม่นๆอย่างนี้ มันจะลดความสดใสลงแล้วก็มาระบาย ค่อยๆทำไปเรื่อยๆเพื่อนๆจะได้แบบรูปต้นแบบนั้นเลยนะครับ ทีนี้ถ้ามันยังไม่ถึงมันยังน้ำหนักไม่ถึงรอให้รอบแรกนี่แห้งก่อน ลงซ้ำอีกรอบหนึ่งครับทีนี้มันจะเนียน นะครับหรือผมจะชอบซ้ำด้วยสีไม้นะครับ ผมจะ ไปซ้ำอีกรอบด้วยสีไม้ <coughs> เพราะงั้นในรอบแรกเนี่ยเพื่อนๆพยายามอย่าให้มันทิ้งขอบแบบนี้นะครับไม่เอา เราเอาน้ำ พู่กันด้ามเดียวกันเนี่ยจุ่มน้ำนะครับล้างออกให้มันสะอาด นะครับแล้วก็มาลูบให้มันฟุ้งๆตรงไหนเป็นสว่างขาวๆก็ให้มันฟุ้งๆเบลอๆเข้ามาก็ปล่อยให้เป็นสีของเนื้อกระดาษไปนะครับ แบบนี้ ฟืบ หากจะให้ดีก็อย่างที่พูดไปบ่อยๆซ้ำๆนะครับ airbrush จะทำฟุ้งๆอย่างเงี้ย ได้ง่ายในชั่วพริบตาเดียว แต่ในที่นี้เราแนะนำท่านที่ ไม่สะดวกในการใช้ airbrush บางทีสถานที่มันไม่เอื้อนะครับ ทีนี้มาด้านนี้จะมี เป็นดำออกไปทางน้ำตาลนะครับ แล้วก็ผมก็จะใช้ สีส้มนะครับผสม สีดำ ลดความสดของสีส้มด้วยสีดำมันก็จะเข้มๆ ก็ค่อยๆผสมนะครับขออภัยอาจจะไม่ได้ถ่ายให้เห็น จานสีเนาะ ก็ ใช้วิธีพูดอธิบายเอาแล้วกันนะครับ <laughs> นี่นะครับสีส้ม เห็นไหมครับผมผสมกับสีดำนะครับสีมันจะเข้มๆแบบนี้ โอเคผมก็จะมาระบายตรงนี้ อาจจะไม่เหมือนต้นแบบ 100% ไม่เป็นไรครับแล้วเราค่อยลงซ้ำรอบ2รอบ3ใกล้ความเป็นจริงเข้าไปเรื่อยๆสัก 70-80% นี่ก็ ชื่นใจแล้วครับผม ใกล้ๆต้นแบบนี้ก็ระวังนิดนึงนะครับเดี๋ยวมันจะซึมเข้าไปหาเพราะงั้นก่อนที่จะทำ background อย่างเงี้ยต้นแบบก็ต้อง สีแห้งสนิทแล้วนะครับ หลังจากที่เราลงตัวคนระบายเครื่องประดับเครื่องแต่งกายต่างๆเสร็จแล้ว ให้มันแห้งสนิทเสียก่อน อย่างนี้นะ ทีนี้ สังเกตดีๆตรงนี้นะครับ เขาไม่ได้คมแบบนี้ เพราะงั้นเราจะระบาย สีส้มนะผสมน้ำจางๆแล้วก็มาเชื่อมกันมันจะมีตัวเชื่อมนะครับ เวลาเราวาดทีนี้รีบทำนะ เดี๋ยวตัวนี้จะแห้งเป็นคราบนะครับ ผมก็จะเอาสีส้มระบาย อันนี้ผสมน้ำเปล่าๆนะครับผมระบายรองพื้นไปเห็นไหมครับ ทีนี้ตรงเนี้ยจะมีรอยเชื่อมกันอยู่นะครับ แล้วก็เอาสีเนี่ย รีบเกลี่ยให้มันกลืนเข้าหากัน ให้มันซึมเข้าหากัน มันก็จะประสานกันนะครับเป็นตัวประสานเป็นตัวเชื่อมกัน มันจะ เข้มกลางอ่อนนะครับแล้วก็กลางเข้มไปเงี้ย ค่อยๆจับจังหวะ สังเกตไปเรื่อยๆสังเกตตำแหน่งด้วยนะครับว่าต้นแบบมันอยู่ตรงไหนด้วยนะฮะ อาจจะเดี๋ยวอาจจะระบายพื้น แต่ถ้าไม่ซีเรียสมากอารมณ์เบอร์ก็ พลาดนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรครับเน้นเอาสนุกสนาน อย่างนี้ทีนี้ผมก็เอา สีส้มที่ผสม กับสีเทานะครับมันจะเป็นสีคล้ำๆมาระบายช่วงแถวๆนี้ ปึ๊บเห็นไหมฮะ ในจออาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆก็พยายาม ฟังเสียงเอาก็ได้ <laughs> ว่าผสมตรงไหนลงตรงไหนนะ อย่างเงี้ยนะ อันนี้เป็น สีแดงนะครับ สีแดง ผสม สีเทา มันอาจจะดูวุ่นวายสักนิดนึงแต่พอวาดสักรอบสองรอบเลยเพื่อนๆจะชิน ตอนผสมสีเทาหรือสีดำเนี่ยก็เพื่อนๆก็ค่อยๆเติมนะครับในส่วนของสีเทาหรือสีดำค่อยๆเอามาเติมทีละนิดทีละนิด ไม่งั้นสีเราจะเสียหมดนะครับสีมันจะตาย เป็นการฆ่าสี <laughs> อย่างนี้นะ ตอนนี้ผมจะทำตรงนี้นะครับจริงๆภาพเต็มจะเป็นคนยืนอยู่ นะผมเอาขอบมาแค่นั้น นี่ลงไป อาจจะอ่อนกว่าตัว ต้นแบบผู้หญิงสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันจะมาแข่งกัน แล้วเราอาจจะทำให้อ่อนกว่ารูปถ่ายก็ได้นะครับ เขาจะมีผ้าคาดเป็นสีเขียว ผมเอาออกแดงไปเลยแล้วกัน ตรงนี้ จะให้มันเบลอนะครับเราเอาน้ำเปล่ามาลูบ ระวังสีไหลลงมานะครับก็ดูจังหวะการเอียงของกระดานของเพื่อนๆให้ดีๆ หากว่าผมระบายไม่ทันครับ เอาทิชชู่นะทิชชู่สะอาดสะอาดนะครับเตรียมไว้ มาซับขอบขอบ ให้มันฟุ้งๆนะครับ มันฟุ้งๆไว้นะครับ นี้ พู่กันก็มีติดไว้หลายๆเบอร์นะครับ ให้มีเบอร์อ่อน เบอร์เข้มเอ้ยไม่ใช่เบอร์เล็กเบอร์ใหญ่ผมพูดผิด ให้มีทั้งเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่นะครับให้มี เอาไว้บางซอกบางหลืบ ถ้าเรารู้สึกว่า บางช่วงของงานมันไม่ค่อยน่าสนใจแล้วก็มาปรับเอาใหม่นะครับให้มันดูเบลอๆไว้เหมือนภาพถ่ายชัดตื้นชัดลึกประมาณนั้นเนาะ ในที่นี้ผมจะปรับในบางช่วงนะครับ แถวๆนี้นะมันเป็นจุดๆๆเป็นดวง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 มันจะมาแข่งกับรูปผมผมก็จะไม่เอานะ เปลี่ยนใหม่ ก็จะให้มันดูเบลอๆเป็นสีสีเป็นเบลอๆแล้วกันนะครับ เราก็เลือกเอาในส่วนที่เราชอบตรงไหนไม่ชอบก็แก้ปรับแก้ได้นะครับ ยกเว้นเสียแต่ว่าเพื่อนๆต้องการเก็บทั้งหมด Copy ทั้งหมดก็สามารถทำได้ครับทั้งนี้แล้วแต่ความชื่นชอบ ผลงานของเราเราเห็นว่าตรงไหนสวยงามแล้วก็ จัดไปครับผมตามนั้น ผมจะเอาออกน้ำเงินหน่อยๆ น้ำเงินนิดๆระบาย แบบนี้ ถ้าชอบแบบทิ้งคราบก็ไม่ต้องเกลี่ยนะครับ ไม่ต้องเกลี่ยให้มันดูฟุ้งไป ลงไปยังไงก็ปล่อยไปเลยนะครับ แต่ในที่นี้ผมจะเอาทั้งคราบทั้งดูนุ่มๆปนๆกัน เอาน้ำลูบออกในขอบมันนะครับ ขอบงาน ให้มันฟุ้งไป ฟุ้งขึ้นไป ไม่ได้ดังใจเอา airbrush มาช่วยก็ได้ <coughs> ก็ไปฝึก พ่น ระยะห่างการพ่นเนาะมันก็จะส่งผลเดี๋ยวไว้โอกาสเหมาะๆครับเพื่อนๆผมจะ มาแนะ airbrush สำหรับเก็บงาน background อย่างเงี้ยนะ แต่ตอนนี้มันช่วงเวลากลางคืนครับ เสียงปั๊มลม airbrush ช่วงตอนที่มันจะเต็มมันจะเสียงตัดมันดัง เกรงใจเพื่อนบ้านเขา <coughs> เดี๋ยวไว้วันไหนว่างๆเนาะช่วงกลางวัน โอเคครับทีนี้ จากแบบนะครับจะออกเขียวๆหน่อยผมก็จะเปลี่ยนเป็นม่วงแทนแล้วกัน ปรับเอาให้มันดู ให้ดูเบลอๆนี่นะครับเราลงไปอย่างนี้ปุ๊บ ลงมาอย่างนี้ปุ๊บสมมติว่าเราจะให้มันฟุ้งหายไปเป็นกระดาษ เอาพู่กัน ล้างน้ำออกนะครับ ตอนนี้พู่กันสะอาดแล้วมีแต่น้ำอุ้มสีอยู่ที่ขนพู่กัน แล้วก็มาลูบขอบๆนะลูบขอบๆงาน ประมาณนี้มันก็จะฟุ้งออกไป เห็นไหมครับ ฟุ้งออกแบบนี้ เดี๋ยวเราลอง ดูใกล้ๆต้นแบบ ใกล้ๆภาพที่วาดนะครับ รูปถ่าย รูปตัวนี้อาจจะไม่เห็นเท่าไหร่ แต่ถ้าเห็น นั่งดูด้วยกันตอนนี้มันจะเข้มกว่าในวิดีโอสักหน่อยอยู่นะครับ เดี๋ยวยังไงก็ ดูเป็นแนวทางแล้วกันครับผม <coughs> นี่นะ ช่วงนี้นะครับผมทาไปแล้ว ก็เหลือตรงนี้ มันจะเริ่มเข้มขึ้นเข้มขึ้นเรื่อยๆในรอบ2รอบ3นะ ก็ ไอ จังหวะอย่างเงี้ยให้รีบทำนะครับเพราะสีอะคริลิกจะแห้งเร็ว ตรงขอบๆอย่างนี้นะครับนี่มันยังคมเรารีบเอาพู่กันล้างน้ำแล้วก็มาลูบขอบ ลูบที่ขอบนะครับให้มันฟุ้ง เห็นไหมมันจะเบลอๆมันจะไม่คม ทีนี้ถ้าเราอยากจะซ้ำอีกเอาไดร์เป่าผมมาเป่าให้มันแห้งเพื่อเราจะเติมสีต่อไปได้ ถ้าเราจะเติมเลยตอนนี้มันไม่ต่างอะไรกับซับสีออกนะครับปล่อยไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปทำนะครับ นี่เราก็ไปทำส่วนอื่นนะครับ ทำส่วนอื่น ผมก็จะทำแถวๆตรงนี้ นี่ครับตรงแถวๆนี้นะครับ ก็เติม ลงไปปุ๊บ รีบเอาน้ำลูบนะครับ น้ำลูบ ถ้าต้องการฟุ้งไปไกลๆก็เอาน้ำมาลูบต่อนะครับ ลูบผลักมันออกไปไกลๆเรื่อยๆอันอย่างนี้คือเราขยี้สีหรือตีสียังไม่แตกกับน้ำนะครับมันก็เลยมีเนื้อสีมา มันก็จะเป็นแบบนี้ มันจะกลายเป็นสีทึบนะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมมาซ้ำได้ ก็ถ้าเอาไปวาดในลักษณะสีน้ำ ตรงนี้งานจะเสียทันทีนะครับแต่อันนี้เป็น ในส่วนของพื้นหลังก็ยังแก้ไขได้อยู่ ถ้าแบบเนี้ยไปอยู่ตามผิวคนตามหน้าของภาพวาดนี้ก็จะเสียนะครับ ก็พยายามตีสีกับน้ำให้มันแตกนะครับ นี่ดีว่าในส่วน background ก็เลยไม่ใช่ปัญหาใหญ่เราแก้ไขได้ ระหว่างที่รอเจ้าตัวนี้แห้งเราก็ไปทำส่วนอื่นนะครับ ไล่ทำส่วนอื่น เป็นเน้นตรงบริเวณอื่นเพิ่มนะครับ เติมให้มันออกมีสีสักหน่อยก็ได้ถ้าว่ามันมีเทาเกินไป มันอาจจะดู ต้นแบบอาจจะดูโดดเกินนะ ผมก็จะทำลักษณะประมาณอย่างนี้ครับทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเติมเรื่อยๆแต่มันจะแน่นๆก็ ถ้าเพื่อนๆที่รับชมทาง YouTube นะครับก็สามารถมาชมภาพที่เสร็จสมบูรณ์ได้ใน แฟนเพจ Facebook นะครับ ชื่อแฟนเพจสอนวาดภาพรับวาดภาพนะครับพิมพ์เป็นภาษาไทยนะฮะ สอนวาดภาพรับวาดภาพนะครับผมจะลงภาพที่เสร็จสมบูรณ์ไว้ โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ น่าจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้บ้างนะครับไม่มากก็น้อยเพียงแต่อาจจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับเดี๋ยว ต้องใช้เวลาอีกสักเป็น 2-3 ชั่วโมงเนาะในการซ้ำไปเนี่ยมันก็จะเนียนๆเหมือนกับรูปด้านข้างนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนะครับขอให้คุณ มีความสุขกับการ ฝึกฝนงานศิลปะนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมนะครับสวัสดีครับ